ไอแนวถึงต้นกล้วยนะป่ะ เลยพี่เหรอ ประมาณโลนึงอะป๋า
มอเตอร์ไซค์ไปดิ
เอาแค่นี้ก็พอมั้ง
เลยต้นกล้วยไปอีก
ถึงต้นนู้นป่ะต้นใหญ่อะ
ถ้าถึงต้นกล้วยน่ะเลยไปอีก
นู่นเลยเหรอ
ใช่ถึงต้นไม้นู่นอีก
ตรงกลางแล้วนะ
ใช่
หรือว่าริมขวานู่น
ริมขวา
ต้นเล็กๆด้วยนะ โอ้ไกลมากเลยนะ
ถึงแค่ต้นไม้แค่มันจะมีอีกลันหนึ่งอะแค่ต้นกล้วยนะแค่ค่อนแล้วก็อีก
แล้วก็ไป ตรงกลางนู่น
ใช่
แล้วเล็กนู่นไม่ได้
ใช่
ใช่ด้วย
เนี่ยแนวนี้เลยเนี่ยแค่เนี่ย ตั้งแต่เนี่ยริมป่าน่ะเห็นป่าไหม
ไอ้กี่โมงแล้วดูนาฬิกาดิ
ตั้งแต่ป่าเลย
นู่นตัวอะไรมาป๋าไปดูเพียบเลยเร็วไปดูเร็ว
โอ้ยนั่นน่ะตัว พาไปดูเลย
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
ถ้าทำผมหยิกหน่อยนะ ใส่ชุดแดงนะเจ้าเงาะเลย
เดี๋ยว เปิดอยู่ป่ะเปิดกล้องไป
เปิดอยู่
เดี๋ยวพาไปดู อาณาจักรตะนบ
อาจักเลยเหรอ
ธรรมดาที่ไหนอะ พื้นที่กี่พันเอเคอร์ก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ 4:05 บ่าย 4 โมงเย็น 5 นาที
เย็น
ดูธรรมดาที่ไหนเนี่ย
อันนี้ฟาร์มอะไรเนี่ย
ฟาร์มปลา
คิดว่าฟาร์มมรกต
ไม่น่าใช่
เพราะต้องเข้าไป ในฟาร์มอ่ะ ไปถ่ายรูป
นี่ข้าวเนี่ยข้าว พันธุ์อะไรก็ไม่รู้
บาเล่ปะ
ไม่ใช่ น่าจะเป็นพันธุ์นี้เนี่ย สุกให้
สุกให้ ข่าวให้นะ
มันไม่มีน้ำเหรอ
ปล่อยแห้งแล้ว ประมาณ10 วันเกี่ยวแล้ว
เนี่ยนะเกี่ยวแล้วเหรอ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเกี่ยวแล้วเดี๋ยว ตอนสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มเราวิ่งไปตรงกลางได้เลย
มา
จะดีนะ กลัวโควิดอ่ะ
ดูดิ ดูฝรั่งเนี่ย เห็นไหม พันโกโก้
ไม่ใช่แล้ว ทำพืชมือเลย
ตานมสด
ฮะ
แต่ลูกมันจะไม่โต ตานมสดเดี๋ยวกลับมาดูเราไปเรื่อย
ไม่ใช่ไข่มุกมา
เดี๋ยว ตอนนี้แดดร้อนเดี๋ยวตอนเย็นมาอีก ถ้า ยังไหว
ไม่ไหว ทำไมจะไม่ไหวกินน้ำ
งั้นก็ควย เย็นเย็น ชีวิต slow life มา รีสอร์ท
ป่ามรกตเขียวบึ้งเลย
นกดวนหลอกลวง
ดอกดวง
นกลีลา
เฮ้ยดูกล้วยดิ เนี่ย
โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยพ่อ
กล้วยอะไรเนี่ย
นี่ปลูกไว้โชว์แล้วปลูกไว้กินเนี่ย
<laughs> กล้วยหอม หอมจริงป่ะ
ขนมหวาน
<laughs>
หวานเจี๊ยบไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
มันเจี๊ยบ
ชื่ออะไรกันแน่วะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบมา
เฮ้ยมันหลังอานนะอย่าเล่นกับมัน
ก็ห้ามเล่นนะ
<laughs>
เยอะเนาะ
โอ้กล้วยก็เยอะเนาะดูดิ
อยู่นู่นนะเขาบอกอยู่นู่นนะ
เป็นดงเลยอ่ะ อันนี้กล้วยตะนบเองป่ะ
กล้วยตะนบ นี่นะตะนบชอบให้กล้วยมีกล้วยเยอะนี่เอง ไปไหนก็กล้วยกล้วย ไปเข้าไปดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นก
คนไม่มีก็อยากจะมาดูเนาะ
อืม
เหมือนแบบ เหมือนถ้าเขาทำแบบว่าเป็นร้านกาแฟแล้วก็มีแบบสะพานไม้ไผ่เดินไปถึงเนี่ยโอ้โหแห่กันมาแน่นอนนะ
ใช่มันบรรยากาศไง
ได้เนี่ย
อากาศ เอาต้นมะพร้าวนี่
มะพร้าวน้ำหอย
หอม
10 วันจะเกี่ยวแล้วเหรอแล้วมันดูยังไงว่าเกี่ยวได้อะ
เป็นเม็ดแล้วเหรอ
ไม่รู้ดิไม่เป็นเหมือนกัน เนี่ยนะข้าว มันดูเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เลย
เราเป็นสมบูรณ์
คืออย่างนี้เขาเรียกสมบูรณ์แล้วเหรอ
อืม ข้าวรีบ <laughs> รีบเกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่รู้เลยไม่เป็น
เฮ้ยแต่มันเตี้ยมากเลยว่ะพันเตี้ยป่ะ
เป็นพันโหลดอะ
ปกติมันสูง ถ้าสูงก็ล้มอ่ะเราเจอลม
แต่เคยเห็นมันสูงกว่านี้นะ
เออผมว่ามันสูง พันเตี้ย ว่าหญ้ามันน่าจะเยอะกว่าข้าวอ่ะดูแล้ว
ข้าวอ่ะ 10% ที่เหลือหญ้าหมด
อืม กล้วย ผมว่าเอาไอ้ตะขอเสียบอย่างนี้เลย
ทำไว้ไง แกทำคนเดียวเหรอเนี่ย
คนเดียว เก่งมาก
ปีนี้น่าจะเก็บเกี่ยวได้ประมาณสัก30 ล้านดูแล้ว
เอาร้านกี่วะ <laughs> ร้านอะไร
ล้านบาทสิ
น้ำเม็ด
บาท
แต่แกเป็นหนี้อยู่50 ล้าน
โอ้โห
ลูกแดงแดง
นี่
สตรอเบอรี่ใช่ไหม
ตำลึง
มะเขือเทศป่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
<laughs> มีขนด้วย
ไม่ใช่แล้ว
เขาบอกว่าหมามันไม่ได้เห็นหมาทำไมหมาตามเรา
ชื่ออะไรนะ
หมาเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ Come on please
ฮะ เนี่ยลูกอะไรแดงๆเต็มเลยพ่อ หายแม่ง
ไม่ใช่ลูกตำลึงด้วยลูกอะไรไม่รู้
มะเขือเทศมีขน
เฮ้ยแต่กล้วยแกไม่มีลูกเลยอะ
บัวขาว
นี่ไปถ่ายเซลฟี่ในเนี้ย ตรงกลางอะเดินเข้าไป อาจจะมีตัวอะไรอยู่
งูไง
อะไรอะนก
แดดอย่างนี้มันไม่น่าร้อนเลยเนาะ ร้อนกัน
นี่ โอ้ย ตอนอยู่คันที่ต้องมาเด็ดอย่างนี้นะหาแหลมๆนะ แล้วก็ปลาเจาะ
อ๋อ
ฮะ
แหวกกันเด็กกันนะ
อะไรอ่ะ
นี่ปักหลังไง เคยเล่นปะ
เคยตอนเด็ก
ต่างจังหวัดนี่
ใครไม่เคย
เรา จะเดินไปอีกไหม
ไปนู่นนะตรงนู้นนะ
ไปไหนก็มาแล้ว มาบุกเบิกอาณาจักรเขา ดอกลิลลี่เนี่ย
ใช่เหรอ
สีม่วง
ผักบุ้งไม่ใช่เหรอ
นี่นี่นะพ่อชัน
หนักเลย
เนี่ย
เขามาไหนของเขาเนี่ยเขาก็ไม่บอกด้วยที่ไหน
โอ้ไกลนะนู่นนะไปอีก
ที่ตอนหว่านเขาหว่านแบบไหนเนี่ย
เขาก็หว่านเอาไง
เขาหว่านนะไม่ได้ใช้ดำปักนะ
เขาลงไปปลูก
ไม่ใช่ นาหวาน ถ้าดำนี้คงอ้วกอ่ะ
นี่ไงนะ
สุดแค่กล้วยนี่มั้ง หรือว่าสุกยางบนน่าจะยัง
นู่นน่ะ กำลังรดน้ำกันอยู่นะ
เราคงเดินไปต่อไม่ได้ละ
สิ้นสุดอาณาเขต ถ่ายเป็นหลักฐาน กำลังพ่นเลยนะ
นะ พ่นยาเด็ก
โควิด
<laughs> เร่งได้ด้วยเหรอ
เร่งเครื่องเร่งเครื่อง แต่กล้วยไม่มีลูกเลยนะ
โอ้ตะวันนะ
ผมว่ากันสั่นมันก็ดีแล้วนะ
ข้าว มันก็จอก
ตอนที่เราไปถ่าย ที่อะไรนะวัดป่าภูผาสูงอะมันก็ไม่เห็นโยกเลยวะแต่เวลาถ่ายไอ้ backdrop เนี่ย <laughs> ยังโยกไปโยกมาทุกที
อ๋อ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อิงฟ้า
นี่มาลุมปะ
ไม่ใช่กฐิน
<laughs> จริง เฮ้ย ไม่เคยเห็นต้นนี้
อืม
นี่เป็นดาบอะไรเนี่ยดาบศักดิ์สิทธิ์
เอ็กคาลิเบอร์
ถ่ายไว้ไม่เคยเห็นอ่ะเดี๋ยวไปถามต้นอะไรเนี่ย
ต้นพุทรา
เอา
มาแล้วมาแล้วผู้รู้ผู้รู้ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
เอาเกษตรกรตัวจริงมาดูหน่อยดีว่าต้นอะไร
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่รู้มากแล้วรู้มากแล้ว
เอ้ยเป็นมะลุมป่าหรือเปล่าเนี่ยต้นเนี้ยต้นอะไร
ผมว่ากฐินน่ะ
ต้นนี้มีของที่เดียวอ่ะ
เนี่ยต้นอะไรเนี่ย
ฟ้า
ฮะ
ภาคอีสาน คนไทยเรียกเพกา
แต่นกไม่ยอมติดชื่อไว้
ภาคอีสานเรียกลิ้นฟ้า
โอ้ลิ้นฟ้าอยู่แต่ต้นแค่เนี้ยนะ
ปีนี้มีรู
ผมก็ถ่ายสักไกลอยู่ข้างบ้านนะตรงเลย
<laughs> เอาเหรอ
เพิ่งเห็นนะเนี่ยที่จะกลับแล้วเนี่ย
เพิ่งเห็นนะ จะกลับแล้วเพิ่งเห็น
ตอนแรกเมื่อกี้ไม่มีเลยไม่มีฝักเลยเพิ่งออก
<laughs>
ออกสดๆเลยใช่ไหม
ใหม่ๆเลย
มันก็เหมือนป่าเลยนะเนี่ยดูดิ
ไม่เหมือนหรอก
บรรยากาศอะ
ป่าเลยแหละ
<laughs> ป่า
แต่มันก็ดูดีอยู่นะ
อืมไม่ร้อนเนาะ
นี่จะแบบว่า
ค่ะ
ขี่มอไซค์แล้วพาซ้อนมานะใช่เลยในบรรยากาศเนี้ย
ใช่ใช่
คือแดดไม่ร้อน
เออไม่ร้อน
แบ่งเป็น6 ไร่
6 ไร่เลยเหรอ
ทำนามี50 กว่าไร่ เฉพาะของตนบอ่ะ เสียนก
นี่สนุกไง เสีย เจ้าสัวนบ
แล้วสัวตายไปแล้วนี่
ปลูกหญ้า
แมวอะ
ไม่ทันเลย
นั่นดราม่าเลยนะ
<laughs> เดี๋ยว
นี่ไม่ได้เอามือถือมาจะถ่ายไปให้พวก ไลน์กลุ่มดู อาณาจักรของเจ้าสัวนบ
เจ้าสัว
มีนก
คนที่ไม่ยอมมา เดี๋ยวแดดร่มลมตกเดี๋ยวมาใหม่ แต่คงมาไม่ถึงนี่หรอก
คือว่าเดี๋ยวเอาใบตองมาจากไหนวะ ปัจจัย
มันหายากนะ
เดี๋ยวเรา
กลัว เป็นกล้วยอะไรไม่ค่อยมีเครือเท่าไหร่ นั่นหัวเดือน
หัวปี
ไม่หัววันเหรอ อ๋อหัววันอะไรเนี่ย
ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ข้าวพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยใช่คนของคนเดียวกันไม่ใช่นะ
ไม่ อันนี้ข้าวของยายนี่ข้าวของหวาน
ข้าวพันธุ์อะไรเนี่ย ไม่ยอมบอกไม่รู้
อะไร
หญ้าแบบนี้น่าจะมีไก่เลยหาไก่ไปตีดีกว่า
<laughs>
ตัวโชว์ตัวโชว์ เขาเล่นไปแล้ว
ถ้าอาบน้ำได้ป่ะ
นั่นมันเป็นมันแถบขนาดนี้ต้นอะไรเนี่ย
เออ ขนุน
ขนุนเหรอ
ขนุน
โอ้ยใช่ที่ไหนแล้วนี่ดู
ว่าทุเรียนทุเรียน <laughs> ว่าทุเรียนวะ
ทุเรียนทุเรียน รู้ผมเรียนมา
ทุเรียนไร้หนามไหม
ว่านหางจระเข้เขาปลูกเต็ม
โอ้ ต้นเล็กนะ
มีลูกปิงปองด้วยเหรอ
มันลูกทับทิมเลยลูกฝรั่ง
ไหนทับทิม
<laughs> ฝรั่งฝรั่งไม่ทับทิม
มะนาว
What is your name? ภาษาไทยคุยไม่ได้
ร้อนเลยว่ายน้ำ
นี่ไงพุทรา
ชานม โอ้ไม่นมธรรมดาเนี่ย
ปลาจีน
นมเหี่ยว มันเหมือนไม่เต็มที่อ่ะ
มันล้มเอาต้นมัน
เหมือนรีเจ็คอ่ะ นี่ ถ้าเรียนภูมิศาสตร์มานี่จะรู้เลย ช่องแคบมะละกอ
เขาเปลี่ยนชื่อเหรอไม่ให้เรียกว่ามะกอกเหรอ
จำง่าย
นี่ไงของเขาอ่อน
ไม่ใช่ต้นตาล
<laughs> อันนี้คือเกี่ยงนาของ Zaalim 05หลังเบลเลอร์เลย
รักเธอเป็นเช่นไร อย่าเพราะมันกำลังใส
อย่าไปโดนพัดลมเฮ้ย มือจะเข้าไปอยู่แล้ว ปัดนิ้วขาด